สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TALKTASY เล่าซีรีส์ วันนี้เราจะพาไปต่อกับ Ai no Gakkou ตอนที่ 3 หลังจากความสัมพันธ์เริ่มใกล้ชิดขึ้น เรื่องราวกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้เลย
โอกาวะนัดกับคาโอรุตามปกติ แต่ครั้งนี้เธอพกหนังสือเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถไฟมาด้วย ก่อนเริ่มเรียน เธอบอกให้เขาเปิดหนังสือในหน้าที่ตัวเองสนใจ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการหัดเขียน คาโอรุรู้สึกตื่นเต้นขึ้นทันที เขารีบเปิดหนังสืออย่างตั้งใจ แต่เขาก็แซวขึ้นมาทันทีว่า เขานึกว่าโอกาวะจะเอาหนังสือแบบเด็กๆมาให้เรียนซะอีก โอกาวะตอบกลับด้วยความจริงจังว่า การได้เรียนในสิ่งที่เราสนใจ จะทำให้การเรียนออกมาดีกว่าการถูกบังคับ
คาโอรุเปิดหนังสือไปเรื่อยๆ ก่อนจะหยุดอยู่ที่หน้าขบวนรถไฟสาย KQ เขาเล่าว่า ครั้งหนึ่งแม่เคยพาเขาไปหาดมิอุระด้วยขบวนรถไฟนี้ ความจริงแล้วจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อพาไปเที่ยว แต่เธอไปเพราะนัดพบกับผู้ชาย แม้เจ้าตัวจะไม่ค่อยชอบเหตุผลนั้นนัก แต่ก็ยอมรับว่าทะเลตรงหน้ามันสวยงามมาก โอกาวะฟังแล้วก็บอกว่า เธอเองก็เคยไปที่นั่นเหมือนกัน ตอนทัศนศึกษาสมัยประถม คาโอรุเลยอดคิดไม่ได้ว่า บางทีพวกเขาอาจเคยเจอกันมาก่อน แต่โอกาวะกลับบอกว่า ตอนนั้นเขาน่าจะยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำทำเอาคาโอรุถึงกับหัวเราะออกมา เพราะมันก็ดูจริงอย่างที่เธอว่า
เมื่อคาโอรุเริ่มเข้าใจ เขาก็สารภาพว่า เพราะว่าเขาอ่านหนังสือไม่ได้ เลยเป็นข้อดีที่ทำให้เขาพูดเก่ง และใช้ในงานบริการได้ หลังจากเขาเขียนข้อความเสร็จ ก็รีบยื่นให้โอกาวะดู ท่าทางของเธอทำให้เขาหัวเราะ ก่อนจะบอกว่า ทุกคนที่เห็นก็มักทำหน้าแบบนี้ทั้งนั้น แล้วย้ำว่าเขาเคยบอกแล้วว่าการมาสอนเขานั้นเป็นไปไม่ได้ โอกาวะส่ายหน้าทันควัน เธอไม่ยอมรับและยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ไม่จริงหรอก ทุกอย่างเป็นไปได้ จากนั้นจึงเริ่มสอนพื้นฐานให้เขาอย่างใจเย็น เธอบอกว่าการเขียนคันจิทุกตัวต้องเริ่มจากเส้นง่ายๆก่อน คือเส้นจากบนลงล่าง แล้วตามด้วยซ้ายไปขวา นี่คือกฎสำคัญที่สุด
คาโอรุพยายามเขียนตามที่เธอสอน ก่อนเขาจะบอกว่าถ้าโอกาวะไปทำงานโฮสต์ก็คงไปได้สวย เพราะทุกครั้งที่ทำอะไร เธอก็มักจะชมเก่งเสมอ แต่โอกาวะก็รีบปฏิเสธทันที พร้อมบอกว่าเธอเข้าสังคมไม่เก่ง และรู้สึกอึดอัดเวลาคุยกับคุณแปลกหน้า คาโอรุหัวเราะแล้วบอกว่าเขาแค่พูดขำๆเท่านั้นเอง คำพูดนั้นทำให้โอกาวะทำหน้าเหวอไปชั่วครู่ เขาเสริมอีกว่าระหว่างเขากับเธอแทบทุกอย่างเป็นขั้วตรงข้ามกันหมด ทุกอย่างของเขามันเป็นเรื่องตลกและไม่เคยจริงจังกับอะไรเลย โอกาวะเดินเข้ามาใกล้ พร้อมบอกอย่างตรงไปตรงมาว่า แต่เธอกลับอิจฉาเขา เพราะตัวเธอจริงจังไปหมดทุกเรื่อง ถ้าความหวังที่พังลงไปมักทำให้เธอช็อกไปง่ายๆ คาโอรุยิ้มแล้วเสริมว่า แล้วเธอเองก็มักจะอาละวาดและกัดคนด้วยใช่ไหม คำพูดนั้นทำให้โอกาวะอดยิ้มไม่ได้ ก่อนจะยอมรับอย่างขำๆว่า ก็ใช่ เธอเองก็เหมือนหมาชิวาวาที่ดื้อรั้นตัวหนึ่งเหมือนกัน ทั้งคู่หัวเราะออกมาพร้อมกัน ราวกับทุกความต่าง กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เข้ากันได้อย่างลงตัว
สักพัก คาโอรุบอกโอกาวะว่ามีแขกจองตัวเขาไว้แล้ว เขาต้องรีบกลับไปทันที โอกาวะเองก็พยักหน้าบอกว่าเธอก็ต้องกลับเช่นกัน เพราะต้องเตรียมการเรียนการสอนต่อ ก่อนเดินจากไป คาโอรุหันมาหาเธอและบอกว่า เอาไว้เจอกันวันเสาร์นี้เวลาเดิม โอกาวะยิ้มกว้างอย่างดีใจ พร้อมกับบอกเขาว่าเธอมีการบ้านให้เอาไปหัดเขียน คาโอรุยิ้มอย่างประหลาดใจ แต่ก่อนจะเดินจากไป เขาหันกลับมาขอบคุณเธอ คำขอบคุณนั้นทำให้โอกาวะอบอุ่นใจสุดๆ เพราะตลอดเวลาที่เธอสอนลูกศิษย์มา ไม่เคยมีใครกล่าวขอบคุณเธออย่างจริงจังแบบนี้มาก่อน มันทำให้เธอมีความสุขและภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น แม้จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นครูที่ไม่เอาไหน ที่คลับเดอะโจ๊กเกอร์ คาโอรุที่กำลังยืนดูหนังสือที่โอกาวะให้ รีบเก็บหนังสือเล่มนั้นเข้าล็อกเกอร์ทันที เพราะกลัวว่าคนอื่นจะเห็น ต่อมาในร้านอาหาร คาวาฮาระเล่าให้โอกาวะฟังว่า พ่อแม่ของเขาอยากชวนครอบครัวเธอไปทานข้าวที่บ้านในวันเสาร์นี้ แต่โอกาวะรีบปฏิเสธทันที เธอบอกว่าเสาร์นี้มีนัดติวให้นักเรียนแล้ว การปฏิเสธนั้นทำให้คาวาฮาระรู้สึกไม่สบายใจ และเริ่มระแวงเธอเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะพยายามไม่แสดงออกมากนัก แต่ความกังวลยังคงวนอยู่ในใจ
หลังจากทานข้าวเสร็จ โอกาวะโทรหาโมโมโกะเพื่อปรึกษาเรื่องคาวาฮาระที่ชวนครอบครัวเธอไปทานข้าว โมโมโกะแนะนำอย่างตรงไปตรงมาว่า จากประสบการณ์ที่เธอเคยแต่งงานและหย่าร้าง การทำตัวปกติที่สุดและไม่เสแสร้งเลยจะดีที่สุด เพราะมันจะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่น ก่อนวางสายโมโมโกะถามถึงคาโอรุด้วยความเป็นห่วงว่า โอกาวะได้ติดต่อเขาบ้างไหม เพราะตอนนี้เธอกำลังทำสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับโฮสต์ที่ถูกแทงตาย และอยากไปสัมภาษณ์เขาโดยตรง เพื่อเก็บข้อมูล และเธออยากรู้ว่านิสัยเขาเป็นยังไง โอกาวะตอบเพียงสั้นๆว่า เธอได้คุยกับคาโอรุแค่เพียงเล็กน้อย นอกนั้นไม่มีอะไรอีก โมโมโกะได้ฟังก็ไม่ได้ซักไซ้ต่อ เพียงบอกว่าไม่เป็นไร ก่อนจะกดวางสายไป
แต่ทันทีที่เสียงปลายสายดับลง ความรู้สึกผิดกลับก่อตัวขึ้นในใจโอกาวะ เธอไม่อยากโกหกเพื่อนสนิท ทว่าก็ไม่ได้อยากเปิดเผยทุกสิ่งออกไปเช่นกัน เช้าวันถัดมาในคาบโฮมรูม โอกาวะพลางประกาศกับนักเรียนว่า ใกล้ถึงกำหนดส่งแบบสำรวจเส้นทางอาชีพแล้ว หากใครยังไม่สามารถตัดสินใจได้ สามารถเข้ามาปรึกษาเธอได้ทุกเมื่อ เธอพูดต่อด้วยรอยยิ้มบาง ว่าตัวเธอเองก็เคยตัดสินใจลำบากไม่ต่างกัน
ไม่นานก็มีนักเรียนคนหนึ่งถามขึ้นว่าทำไมครูโอกาวะถึงตัดสินใจไม่ได้ในตอนนั้น โอกาวะเล่าว่า ตอนนั้นเธออยากทำงานในสำนักพิมพ์ เลยตั้งใจจะเรียนวรรณคดีในมหาวิทยาลัยที่อยู่นอกเครือโรงเรียนนี้ แต่พ่อแม่กลับบอกว่า เด็กผู้หญิงไม่จำเป็นต้องลำบาก ไม่ต้องถึงขั้นสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ พอได้ยินแบบนั้น นักเรียนบางคนทำหน้าไม่พอใจ แล้วมีคนพูดขึ้นว่ามันเหมือนการเหยียดเพศชัดๆ โอกาวะหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงนึกไม่ออกจริงๆ ว่ามีเหตุผลแบบนี้อยู่ เธอเองก็คิดว่าพ่อแม่อาจแค่เป็นห่วง อีกอย่างตอนนั้นเกรดเธอก็ไม่ได้ดีมาก สุดท้ายเลยเลือกเรียนมหาวิทยาลัยในเครือเดียวกับโรงเรียนนี้ ถึงจะไม่ใช่สิ่งที่อยาก แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ความผิดหวังในวันนั้นทำให้เธอพยายามหนักมากตอนหางาน จนได้ทำงานที่ใฝ่ฝันไว้ และหลังจากผ่านประสบการณ์หลายอย่าง เธอก็ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางมาสอนหนังสือแทน เธอมองไปรอบๆห้องแล้วบอกนักเรียนว่า ต่อให้ตัดสินใจผิดพลาดไปบ้าง ทุกคนก็ยังมีโอกาสแก้ไขได้เสมอ
หลังจากคาบโฮมรูมจบ โอกาวะเดินออกมาพร้อมกับนัตสึกิ เธอเอ่ยขึ้นว่า ครอบครัวของเธอกับโอกาวะมีอะไรคล้ายกัน ผู้ใหญ่มักจะพยายามควบคุม และสุดท้ายเด็กก็ต้องยอมทำตาม โอกาวะฟังแล้วก็หัวเราะเบาๆ บอกว่านัตสึกิดูเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวเองตอนอายุเท่าๆกันเสียอีก นัตสึกิปรายตามองครู แล้วพูดเหมือนจับสังเกตได้ว่า ช่วงนี้โอกาวะดูเปลี่ยนไป จากนั้นเธอสารภาพตรงๆว่า ตอนนี้มีคู่หมั้นแล้ว แต่รีบย้ำทันทีว่า ห้ามบอกใครเรื่องนี้เด็ดขาด
ไม่เพียงแค่นั้น นัตสึกิยังบอกอีกว่า เธอตัดสินใจจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่อเมริกา เพราะเชื่อว่าถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ ก็ต้องออกไปจากบ้านให้ได้ เธออยากขอคำแนะนำจากโอกาวะเกี่ยวกับข้อมูลทุนการศึกษา พอพูดถึงคาโอรุ แววตาของนัตสึกิก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะเอ่ยเสียงเรียบว่า ระหว่างเธอกับเขา มันเป็นเหมือนคนละโลก ต่อให้เขาจะหล่อหรืออ่อนโยนแค่ไหน สุดท้ายเขาก็ยังเป็นโฮสต์อยู่ดี ไม่มีอนาคตร่วมกันได้ เธอบอกว่าตัวเองตั้งใจจะเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ หาแฟนที่มีโปรไฟล์พร้อม แล้วใช้ชีวิตนักศึกษาให้เต็มที่ พูดจบ เธอก็เดินจากไปอย่างมั่นใจ ทิ้งให้โอกาวะยืนนิ่งอยู่กับความรู้สึกปวดหน่วงในอก เธอเจ็บแปลบที่ได้ยินนักเรียนวัย 18 ปี ที่พูดถึงการอยู่คนละโลกกับใครบางคนที่ชอบ ด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดขนาดนั้น
โอกาวะเดินเข้ามาในห้องพักครู แล้วบังเอิญเจอกับซากุระ เธอรู้ว่าเขาเรียนจบปริญญาโทด้านความบกพร่องทางการเรียนรู้ เธอจึงถือโอกาสถามถึงวิธีดูแลนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องนี้ ซากุระตอบเรียบง่ายว่า สิ่งสำคัญคือต้องทำให้เด็กคุ้นชินกับการอ่านและเขียนก่อน อย่ากดดันจนเกินไป แล้วควรใส่ใจเรื่องเครื่องเขียนด้วย ปากกาลูกลื่นอาจจะไม่เหมาะเพราะลบไม่ได้ บางทีใช้ดินสอจะดีกว่า
วันถัดมา เธอแวะร้านเครื่องเขียน เลือกดินสออย่างพิถีพิถัน เธอไม่ได้อยากให้เป็นแค่เครื่องมือ แต่เป็นสิ่งที่จะทำให้คาโอรุรู้สึกว่าเขามีที่ยืนเหมือนคนอื่น เมื่อถึงเวลาเรียน เธอยื่นดินสอกดแท่งใหม่ให้เขาเป็นของขวัญเล็กๆ คาโอรุเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาเบิกกว้างเหมือนเด็กที่ไม่คุ้นกับการรับของแบบนี้ รอยยิ้มจริงใจพลันแตะบนใบหน้า ก่อนเขาจะพูดเสียงสั่นเล็กน้อยว่า ไม่เคยมีใครซื้อดินสอกดให้เขามาก่อนเลย
ก่อนที่โอกาวะจะได้ถามถึงการบ้าน คาโอรุก็รีบยกมือขึ้นขอโทษ เขาอธิบายว่างานยุ่งมากจนไม่มีเวลา เพราะการแข่งขันในคลับกำลังดุเดือดกว่าที่เคย เดือนนี้เป็นเดือนครบรอบ 10 ปี ทุกคนต่างพยายามแย่งชิงตำแหน่งสูงสุด และเขาเองก็กำลังขยับเข้าใกล้จุดนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ เธอปฏิเสธชัดเจนว่าจะไม่มีวันก้าวเข้าไปในโฮสต์คลับไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม
การปฏิเสธหนักแน่นของเธอทำให้สีหน้าคาโอรุเปลี่ยนไปทันตา เขาเริ่มแสดงความหงุดหงิดออกมาชัดเจน คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เขามองเธอว่าเป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อเกินไป เอาแต่กังวลและกลัวไปทุกเรื่อง ถึงจะเรียนเก่งก็จริง แต่กลับใช้ชีวิตไม่เป็น จนเหมือนคนที่ไม่รู้จักหาความสุขให้ตัวเอง โอกาวะเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปสบตาเขาแล้วตอบอย่างหนักแน่นในใจว่า ชีวิตจริงมันไม่เคยง่ายอย่างที่เขาคิด
คาโอรุยังไม่ยอมปล่อย เขาพูดขึ้นมาว่า แค่ลองทำตอนนี้ก็พอ แค่ขยับตัวเต้น โลกก็สดใสขึ้นแล้ว คำพูดนั้นยิ่งทำให้โอกาวะโมโหมากขึ้น เธอตัดสินใจบอกตรงๆว่า ถ้าเขาไม่กลับมาตั้งใจเรียน เธอเองก็จะกลับเดี๋ยวนี้เหมือนกัน คาโอรุไม่ลังเล เขาตอบทันทีว่าก็แล้วแต่เธอไปเลย เพราะความจริงเขาเองก็ไม่ได้อยากเรียนอยู่แล้ว มีใครบ้างที่มานั่งหัดเขียนหนังสือตอนอายุเท่านี้ ไม่มีใครทำกันหรอก ต่อให้เขาจะโง่ต่อไปก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร คำพูดนั้นทำให้โอกาวะรู้สึกผิดหวังมาก เธอถามกลับอย่างเจ็บปวดในใจว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ทำไมเขาไม่บอกให้เร็วกว่านี้ แล้วที่บอกว่าเนื้อหอมและยุ่งจนแทบไม่มีเวลา ทำไมถึงยังมาหาเธอที่นี่ พูดจบ เธอหันหลังตั้งใจจะเดินหนี แต่คาโอรุรีบวิ่งเข้ามาใกล้ เขายืนยันเสียงดังว่า เพราะเขาอยากเจอเธอ คำพูดนั้นทำให้โอกาวะยิ่งโกรธจนแทบระเบิด เขากลับย้ำหนักแน่นว่าเขาพูดจริง แต่เธอรีบโต้กลับว่า ต่อให้พูดแค่ไหน เธอก็ไม่มีวันหลงกลมุกจีบสาวของโฮสต์เด็ดขาด
คาโอรุหัวเราะออกมาเสียงดัง ทว่าคำพูดต่อมากลับทำให้โอกาวะหน้าร้อนผ่าว เขาบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก คำพูดนั้นเหมือนตอกย้ำให้โอกาวะหมดความอดทน เธอตะโกนใส่เขาว่า นับจากนี้เลิกเรียนกันได้แล้ว ก่อนจะผลุนผันเดินออกไปด้วยความโมโหสุดขีด โอกาวะได้แต่ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น เธอเริ่มรู้ตัวว่าที่ผ่านมาอาจเป็นเพียงการบังคับให้เขามาเรียนหนังสือตามใจตัวเอง เธอแค่รู้สึกดีที่ได้สวมบทบาทครู แต่ความจริงแล้ว ระหว่างเธอกับเขาก็อยู่กันคนละโลกอยู่ดี ความต่างนั้นชัดเจนเกินไป และในที่สุดเธอก็ตัดสินใจปล่อยให้ทุกอย่างจบลงตรงนี้
คาโอรุยังยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น เขาหวนคิดถึงวัยเด็ก ตอนที่เขาพยายามอ่านหนังสือ แต่ทุกคนในห้องกลับหัวเราะเขา เพราะเขาอ่านไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำให้เด็กคนนั้นพอมีที่ยืน คือพูดเรื่องไร้สาระขึ้นมาทันทีทำให้เพื่อนๆในห้องหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แม้ตัวเขาจะถูกรังแก ถูกมองว่าเขียนหนังสือไม่ได้ เรื่องนั้นกลายเป็นปมในใจเขามาตลอด แม้แต่การเรียนกับผู้เป็นแม่ก็ยังถูกดุไม่หยุดว่าเป็นพวกคนโง่
ที่ห้องพักของเขา เขาทำการบ้านที่โอกาวะมอบให้ท่ามกลางความคิดถึงอดีต ทาเคชิโยะเพื่อนของเขาถามขึ้นถึงเรื่องของโอกาวะ คนที่เขาบอกว่าจะมาเป็นแขกคนสำคัญของเขา คาโอรุตอบอย่างรวบรัดว่าคงเร็วๆนี้ เขาตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า วิธีของเขาเขาแค่ทำให้เธอโกรธ เพราะผู้หญิงมักจะหาข้ออ้างหลังโกรธใครสักคน กลัวว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่ชอบตัวเอง แล้วเขาก็ใช้โอกาสนี้ทำดีกับพวกเธอเท่านั้น ทาเคชิโยะยิ้มขำ ก่อนจะพูดว่า การที่เขารู้เรื่องผู้หญิงมากขนาดนี้ น่าจะเดทกับผู้หญิงมาเยอะ คาโอรุส่ายหน้าแล้วตอบทันทีว่า เขาไม่ได้เดทกับใครเลย ก่อนเขาจะถามต่อว่า อย่างน้อยก็ต้องเคยหลงรักใครสักคนบ้าง คาโอรุส่ายหน้าอีกครั้ง ก่อนจะตอบอย่างมั่นใจว่า เขาไม่เคยหลงรักผู้หญิงคนไหนเลยจริง ๆ และมั่นใจว่าไม่มีวันนั้นเกิดขึ้น วันต่อมาที่โรงเรียน โอกาวะได้รับจดหมายจากคาโอรุ เธอตั้งใจที่จะอ่านมัน แต่ก็ตัดสินใจทิ้งมาลงในถังขยะแทน
ในที่สุด ครอบครัวของคาวาฮาระและโอกาวะก็ได้พบกัน การสนทนาบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยการพูดถึงความสำเร็จของทั้งสองฝ่าย หากสมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่นได้รับรู้ว่าทั้งสองครอบครัวกำลังจะดอมกัน ก็คงเข้าใจได้ทันทีว่าความร่วมมือนี้ยิ่งใหญ่เพียงใด ระหว่างการสนทนา พ่อของโอกาวะเอ่ยถามคาวาฮาระว่าเขาอยากมีครอบครัวแบบไหน ชายหนุ่มตอบโดยไม่ลังเลว่า เขาอยากสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุข ทว่าคำตอบกลับถูกกดทับด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวของพ่อโอกาวะที่พูดกดดันว่า อยากเห็นเขาทำงานหนักจนเลือดตาแทบกระเด็นสักครั้ง เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างที่ตั้งใจ
ขณะเดียวกันโมโมโกะไปหาคาโอรุที่โฮสต์คลับ เธอแนะนำตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่าเป็นนักข่าวและต้องการสัมภาษณ์เขา แต่คาโอรุกลับปฏิเสธทันที เขาบอกกับเธอว่าหากเธอมาที่นี่เพื่อทำงานก็ควรกลับไปจะดีกว่า ก่อนจะย้ำด้วยแววตามุ่งมั่นว่า ต่อให้ต้องเสี่ยงตาย เขาก็อยากจะได้เป็นอันดับหนึ่งให้ได้สักครั้ง จนกระทั่งสึบาสะออกปากเสนอตัวแทนว่าจะยอมรับการสัมภาษณ์แทน คาโอรุเลือกที่จะเงียบ ขณะที่โมโมโกะกลับรู้สึกยินดี เพราะนั่นอาจเป็นโอกาสสำคัญที่จะพาเธอไปสู่เรื่องราวที่ใหญ่กว่าเดิม
หลังจากที่สองครอบครัวได้พบกันแล้ว โอกาวะกับคาวาฮาระออกมาคุยกันข้างนอก คาวาฮาระพยายามชวนเธอไปเที่ยวค้างคืน และไปดูสถานที่จัดงานหมั้น แต่โอกาวะก็ปฏิเสธ บอกว่ามีนัดกับโมโมโกะ เขารีบดึงเธอมากอด แต่ยังไม่ทันจูบก็มีรถวิ่งผ่านมาตัดจังหวะพอดี ที่บ้านของโมโมโกะ เธอเล่าให้ฟังว่าครั้งก่อนที่ไปโฮสต์คลับ เธอดื่มหนักมากจนสัมภาษณ์ไม่สำเร็จ คาโอรุก็ไม่ให้ความร่วมมือเลย แถมจากความทะเยอทะยานของเขา เธอยังบอกด้วยว่าไม่แปลกใจที่ในวงการแบบนั้นจะมีเหตุฆ่ากันตาย ในขณะเดียวกัน คาวาฮาระที่แอบตามโอกาวะมาที่บ้านโมโมโกะ กลับมาพร้อมผู้หญิงเก่าที่เคยมีสัมพันธ์ด้วย เขาเริ่มระแวง กลัวโอกาวะจะนอกใจ เพราะถ้าเป็นจริงขึ้นมา ชื่อเสียงของเขาที่ทำงานจะพังยับทันที
ไม่นานนัก โอกาวะก็ออกมาจากบ้านโมโมโกะ โดยมีคาวาฮาระตามประกบติดๆ ก่อนจะไปหยุดที่หน้าโรงเรียนของเธอ นั่นทำให้เขาสงสัยว่าทำไมโอกาวะถึงได้มาที่นี่ เมื่อไปถึงโรงเรียน โอกาวะเดินตรงไปที่ถังขยะ จุดที่เคยทิ้งจดหมายของคาโอรุ แต่ปรากฏว่ามันว่างเปล่า เธอจึงก้มลงค้นหาจนเจอจดหมายนั้น และเมื่อเปิดอ่านก็พบว่ามันคือการบ้านที่เธอสั่งให้คาโอรุทำ ความคิดแรกที่แล่นเข้ามาคือ นี่ไม่ใช่จดหมายธรรมดา แต่มันคือความตั้งใจจริงๆ ความรู้สึกบางอย่างผลักดันให้โอกาวะมุ่งหน้าไปที่โฮสต์คลับ แม้จะยังลังเล แต่โชคร้ายที่ทาเคชิโยะดันเห็นเธอก่อน เขารีบพาเธอเข้าไปข้างในทันที
ด้านนอก คาวาฮาระที่ตามมาตลอดก็เห็นทุกอย่างเต็มตา ภาพที่โอกาวะก้าวเข้าไปในโฮสต์คลับทำให้เขาช็อกจนแทบรับไม่ได้ เมื่อโอกาวะก้าวเข้าสู่โฮสต์คลับ คาโอรุก็รีบตรงเข้ามาต้อนรับด้วยท่าทีจริงใจ เธอเอ่ยถึงการบ้านที่เขาเคยเขียน ส่งสายตาชื่นชมในความพยายาม แต่ตั้งใจจะยื่นการบ้านใหม่ให้ แต่คาโอรุกลับยกมือห้ามไว้ เขาอยากให้ค่ำคืนนี้มีไว้เพื่อความสนุกมากกว่า บรรยากาศในร้านพลันเปลี่ยนเมื่ออากินะปรากฏตัวขึ้น การมาถึงของเธอสร้างความตื่นเต้นไปทั่วทั้งร้าน จนแม้แต่ประธานของเดอะโจ๊กเกอร์ยังต้องออกมาต้อนรับด้วยตนเอง และทันใดนั้นเสียงประกาศก็ดังขึ้นว่า อากินะสั่งแชมเปญ10 ขวด มูลค่ามหาศาลถึง 3 ล้านเยนทำให้โอกาวะถึงกับตกตะลึง แต่สิ่งที่ทำให้ใจเธอสั่นยิ่งกว่า คือคำพูดของอากินะว่า เธอจะผลักดันให้คาโอรุขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง คาโอรุดีใจจนล้น แต่กลับทำให้อากินะไม่พอใจ เขาสั่งให้คาโอรุเต้นแสดงความจริงใจซ้ำๆ และทิ้งถ้อยคำเสียดแทงว่า ผู้คนโง่ยังไงก็ต้องใช้ความจริงใจเท่านั้นถึงจะชนะ คำพูดนั้นสะกิดบาดแผลเก่าของคาโอรุ ภาพความทรงจำสมัยเด็กย้อนกลับมา เขาเคยถูกตราหน้าว่าเป็นคนโง่ แม้เจ็บปวด แต่เขาก็ยังไม่ยอมหยุดแสดง โอกาวะเห็นทั้งหมด รู้สึกผิดหวังจนลุกขึ้นยืน อากินะยื่นไมโครโฟนให้เธอ แล้วถามว่ามีอะไรจะพูดไหม โอกาวะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า คาโอรุไม่ใช่คนโง่ ทำให้ร้านเงียบ และคาโอรุถึงกับตกใจ
ประธานเดอะโจ๊กเกอร์รีบเข้ามาขอโทษ แต่โอกาวะสวนทันทีว่า ต่อให้อากินะเป็นลูกค้าจ่ายหนักแค่ไหน ก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ แต่ประธานกลับบอกว่า นี่คือโฮสต์คลับ แขกทุกคนมีสิทธิ์สนุกในแบบของตัวเอง คำตอบนั้นทำให้โอกาวะโกรธ เธอหันหลังและเดินออกจากร้านด้วยหัวใจหนักอึ้ง ระหว่างทางคิดว่าตัวเองแปลกแยก ไม่เข้ากับที่นี่เลย และสงสัยว่าการเป็นผู้ใหญ่คืออะไร เพราะสุดท้ายเธอกลับคิดว่าคนโง่ที่สุดคือตัวเธอเอง บนถนนมืดและเปลี่ยว ขณะที่โอกาวะเดินกลับบ้าน เธอไม่ทันตั้งตัว มือแข็งแรงของใครบางคนคว้าไหล่เธอจากด้านหลัง และดึงเข้ามากอดแน่น คนนั้นคือคาโอรุ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดใน Ai no Gakkou ตอนที่ 3 ยิ่งเรียนรู้ที่จะรัก ก็ยิ่งเจอแผลเดิมที่ยังไม่หายสนิท คุณคิดว่าโอกาวะกับทาโอรุจะก้าวผ่านเรื่องทั้งหมดได้หรือไม่ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ